สวัสดีครับผมบอมลูกประธานนะครับพร้อมทีมงานวงเซนแบนนะครับ วันนี้พวกเราจะไปหาซื้อเกือบกัน
เนื่องจาก ใส่ว่า
เนื่องจากผมโชว์ครับ ผมบอกเลยผมโชว์วิชาตัวเบาอ่ะ ผมบอกเลย
ถ่ายไม่ทัน
เขาถ่ายไม่ทันไม่เป็นไรครับผม
กูอยากจะอินเสิร์ตขึ้นมาจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่พวกเราก็จะไปสวนสัตว์นะครับ ไร่กาแฟนะครับ
Okay.
แล้วก็ไปสถานที่ต่างๆ ตามจังหวัดนครพนมครับที่พวกเรา พอจะไปได้นะครับ เพราะว่าไม่มีตังค์ครับ <laughs> นะครับผมก็ไปดูคลิปกันเลย จุกกู พวกเราอยู่ที่ ไร่กาแฟนะครับคีชะมดนะครับ วันนี้เราจะมาดูสัตว์อันดุร้ายนะครับ แต่ก่อนจะไปเราจะหาแหล่งพลังงาน
Okay.
แหล่งพลังงานที่เขาเรียกว่าหมากอะไรนะ แม่นจะโบ
บาตำลึงหามงเอ้ยกูแน่นอนอีกกูยังหู้
หมากตำลึงครับ อันนี้จะกินไม่ได้ครับผม แต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วหมากแปลก เขามาอย่างนั้นลิ้นฟ้าลิ้นฟ้า อันนี้ เราจะมาดูสัตว์ดุร้ายครับผม
กูมีคนเบิ่งหลังให้กู
มันอาจจะตอด ตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งหญ้าสวรรณานะครับ ก็ผมมาแบบบินโดรนลงมาก็โดดลงมาจาก70 ล้านครับ ผมพุ่งกระจายลงมา อยู่ในหอคอยเลตติเกตนะครับ
สรุปคลิปนี้ไม่มีสาระเหี้ยอะไรเลย
แล้วก็
หลบดีๆครับหลบดีๆ
เฮ้ยระวังครับ
นกยิงนกยิง
สัตว์มันดุละดุร้ายมากครับ
นกอะไรวะนกยิง
ระวังครับ
นกอะไรวะ นกยิง นกอะไรวะ นกยิง คืออะไร เอาถอนกยิงถอ
<laughs> มันจะผสมพันธุ์มากับอะไรเนี่ย สีทำไมมันสวยจังเลยครับผมตัวนี้
โอ้ไก่ฟ้านะ ผมคิดว่าไก่ฟ้า
โอ้ยสารคามเอ้ยไก่ฟ้า
ไก่ฟ้า
ใบกูเป็นนกยุงเนี่ย
อันนี้มันจะเป็น
Okay.
กรงอะไรครับคุณจะคิดครับ
อ๋อ นี่มันคือกรงของ
สมุด
เนี่ยมันเป็นต้นไม้สมุนไพรนะ ผมว่า
หมดเลยเด้สมด
เขา สร้างให้ สมุนไพรอยู่นะ
เฮ้ย
Okay.
โอ้ ผมนี่แบบว่าหล่อมากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ผมเห็นแล้วครับ เป็นรังนะครับ รังชะมด รังชะมดใครไม่เคยเห็นครับ เห็นไหมครับ มันไต่เยอะ
มันมดแดง
แม่งรังชะมดครับ เดี๋ยวเราไปดูรังต่อไปของมันครับผม ผมได้มาเจอแหล่งพลังงานแล้วที่พวกเราจะกินได้นะครับ เขาเรียกว่าทกลกครับ <laughs>
No Fashion food
ทกลก แฟชั่นฟูด <coughs> ฝรั่ง
เย็ดหัวปี
เดี๋ยวพวกเราจะ หากินแถว
หัวปี
ฮะ
หาเจอหัว
หัวปีเลยท้ายปีเลยนี่
ท้ายปี
ตุลาแล้ว
ฮะ ตอนนี้พวกเราหาชะมดนะครับ แต่ยังไม่เห็นสักตัวเลยครับ ตอนนี้ มาครับ เฮ้ย เขาบอกให้ทำคลิปรีวิว <laughs> กาแฟฮะ
ผมคิดว่าชะมดมันกำลังอยู่ในน้ำนะตอนนี้ เพราะว่าชะมดมันอาศัยอยู่ในน้ำใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพวกเราจะสุดแล้วครับ ตอนนี้
เรียนโรงเรียนไหน
อ๋อ
สมุดอยู่นะ
เราก็ไต่ไปเรื่อยๆครับไต่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้พวกเรา
นี่ไต่ใช่ไหมครับ
ดิ่งสูงมา7,000 ฟุตแล้วครับ ตอนนี้ ย่างไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาจีบแม่ขา
เฮ้ย
ก็น่ารัก โอเค อันนี้ก็น้องก็ให้กินฟรีครับ
เห็นพี่อย่างไรหยอดเงินไปบ้าง
อย่าปากอย่าปากว่ะอย่าปากเอาละวันนี้
ขอบคุณนะคะก็หยิบเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ หยิบให้ไม่ได้หรอ ไปดูกันครับว่าทุกคนเขาขับรถอะไรกันบ้างมาครับมา
Okay.
รถแห่รถยูรถแห่รถยู
อันนี้เป็นรถ
รถแห่รถยู
น้องต้นนะครับผม มา พี่โยครับพี่โยวงเด้าครับตัวนี้
มัดแตงครับมัดแตง มัดแตงครับ คันต่อไปนะครับตำแตง
คันต่อไปครับน้องชาคิดครับผม
คือรถของผมนี่คือแบบว่าซื้อมาจากศูนย์ที่ต่างประเทศนะ รถของผมนี่คือรุ่นแบบว่าไม่ใช่มัดแตงนะครับ
เป็นไรวะ
ตำแตงนะ รถผมนี่แบบว่าวิ่งได้ประมาณ3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดินเอาดี
เฮ้ยพอแล้วครับผมไอพี่โยครับ
โปเช่ครับโปเช่โปเช่
Okay.
ครับผมวันนี้เราก็ไปได้แข่งรถมาแล้วครับเหนื่อยครับ ก็วิ่งได้แต่ละคนก็700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เร็วมาก ขอบคุณพี่ๆนะครับทีมงานแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยครับผมที่ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ ขอบคุณ อันนี้ด้วยครับชาไข่มุกครับผม
สวัสดีจ้า
ดีครับผมนี่เราก็กำลังจะลง
ยังพี่ยังไม่ตรวจเธอ
เรือกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรือยอชต์ส่วนตัวผมเองครับ เดี๋ยว ลงมาตามมา ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่เรือแล้วครับผม ตัวนั้นเสียครับเสียออฟ
เสียขาด
เสียเสื้อขาดเขาเดี๋ยวเขาจ่ายตังค์
ไปถ่ายรูปไป
ครับผมตอนนี้เรือก็ได้ออกจากท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็ได้สั่งเครื่องดื่มนะครับพวกเครื่องดื่มชูกำลังครับ <laughs> ก็อาหารนะครับเครื่องดื่มก็เสียโยครับเป็นคนเลี้ยงครับวันนี้ เสียโยกับดูหัวโต๊ะก่อนครับ
เสียครับเสีย
ตอนนี้เราก็ ออกมาประมาณ70 ฟุตนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะล่องไปเรื่อยๆครับน่าจะประมาณ 2-3 ทุ่มครับตอนนี้ก็
พี่ครับ
ประมาณ
ขอชุดจาน
18:00 น. เราน่าจะเสร็จประมาณ2 ทุ่มครับล่องเรือนครพนมครับอยากให้ทุกคนนะครับเป็นที่แรก signature ของนครพนมนะครับ ที่ทุกคนต้องมาลอง ครับแล้วจะรู้ว่าเด็ดจริงครับผมเจอกัน เดี๋ยวเก็บบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวอาหารมาครบเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดู ครับผมเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันแรกนะครับผม ปลา อะไรนะออมสิน
ปลาคัง
ปลาคังทอดปูกรอบ
มันต้องกินกับน้ำจิ้มเปล่า
โสดชื่อ <laughs> มันต้องกินกับน้ำจิ้มครับ มาใหม่กินแยกมึง อร่อยครับอร่อย ตัวนี้ ชอบครับตัวนี้ ของจริง อันนี้ผมไม่ต้องบอกนะครับ เงียบ เอาไป จัดไป
ผัดชา
ต่อไปครับผมอร่อย
อันนี้ผัดเผ็ดปลาคัง
ฮะ ผัดเผ็ดปลาคังครับผม แซ่บแซ่บ อืมอร่อยมาก ดูอาหาร ก็
ต่อไปพี่โอมีอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็จะเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน
เฮ้ยมันได้ยินเสียงเปล่าว่ามึงพูดอะไรวะ
โอ้ อร่อยมากครับมันหอมหอมสุดยอดสุดยอด
อย่างสุดท้ายครับน้องต้น
นี่รีวิวสาหร่าย
สาหร่ายปีกไก่ทอด กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ
จัดไปหนึ่งชิ้น
แซ่บ
ชิมไก่
มันหิวข้าวที่สุดครับหมอนี่
แซ่บครับกินยังแซ่บ
สุดท้ายครับไฮไลท์อันนี้เซอร์ไพรส์เลยไฮไลท์เลย
คืออะไรครับน้องออฟ
ไม่บอก
ไฮโลครับ
ไม่รู้ เออไม่ใช่ แมนข้าวเปล่าครับ
เดี๋ยวเราไปกินกันครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูครับรอบๆนครพนม ครับผมวันนี้เราก็ได้จอดเรือเทียบท่าเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับผู้สนับสนุนทุกท่านเลยวันนี้มาฟรีกันทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปรถตู้ก็รออยู่ข้างบนแล้วก็ ก็สาวสวย วิวสวยครับ อยากให้ทุกคนมาลองครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไหนก็ได้ครับที่ผมลงนะครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเรานะครับผม เซนครับ บ๊อบลูกธาตุครับผม แล้วเจอกันครับผม บาย